คือสุดยอดลำก่อนสิ้นจากอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม เสียงปรบมือให้กับสุรชัยใจภักดีครับ สิบนิ้วพนมกลมกราบบันทายกขึ้นพร้อมพวงมาลากราบบูชา พ่อครูคนดี อาจารย์ไพบูลย์รองครูบุญชื่นบุญศรี บันดาลให้ลูกคนนี้ขึ้นเวทีโชคดี มีชัย น้อมลงแทบตักมิตรรักแฟนแฟนจากใจไอ้หนุ่มต่างแดนกราบบอนแฟนช่วยจงเห็นใจ สุรชัยเสียงทองกราบพี่น้องญาติมิตรไกลไกล หากมีสิ่งพลาดทางไปโปรดอภัย ให้ที่เถิดนา ก้าวขึ้นเวที แฟนมีเสียงปรบมือให้ สูงสุดคือกำลังใจ รอยยิ้มมากมายแฟนให้ส่งมา ไม่ขอลืมคุณเธอทูลจนสิ้นชีวา หากแฟนยังมีเมตตาจะอาสา รับใช้ให้ นะ ขอพรองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่มีบันดาลให้แฟนสุขี จากวันนี้โชคดีสำราญสุรชัยเสียงทองจะขับร้องให้แฟนสุขสันต์ อย่าลืมสิ่งที่สำคัญจากใจท่านช่วยกัน ส่งเสริม น้อมกราบสวัสดีครับพี่น้องเฮาชาว บ้านหัวสนามพี่น้องเฮาชาวตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กอันเป็นรักหักแพงครับสุชัยใจภักดีครับรับสิ่งจากอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจครับ ใส่ฟิลเตอร์เด้อเอื่อยเด้อ หยาดบลอ เอาแล้ว ขอพรองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่มีบันดาลให้แฟนสุขีจากวันนี้โชคดีสำราญสุรชัยเสียงทองจะขับร้องให้แฟนสุขสันต์อย่าลืมสิ่งที่สำคัญจากใจท่านช่วยกัน ปรบมือ ขอบคุณแบงค์ลอยจากเอื้อยครับ เอื้อยครับเห็นบักหลาเท่าๆบ่เนาะ ขอบคุณเสียงปรบมือครับพี่น้องครับผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผู้ใดปรบมือขอให้สวยวันสวยขึ้นขอบคุณครับ หนักคือเมียเก่าเลย <laughs> ขอบคุณเด้อเอื่อยเด้อ เป็นมีลูกมีผัวไปผู้จบผู้งามเป็นนี่ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับรางวัลที่มอบให้หักแพงแบ่งปันครับพี่น้องครับขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับขอบคุณท่านผู้นำทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ถือว่ามาซอยการซอยงานพี่น้องเฮาเจ้าหัวสนามนะครับขอบคุณท่านผู้นำบริเป็นจุดชรบจุดอปพรเข้มแข็งนะครับรวมถึงท่านผู้นำของเฮาทุกภาคส่วนรวมถึงเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเมื่อนี้นะครับถือว่าทีมงานเรามา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับซอยการซอยงานพี่น้องเจ้าภาพเฮาเมื่อนี้นะครับถือว่าลูกเต่าพี่น้องมาซอยการซอยงานข้าวสามารถให้รางวัลใดเด้อพี่น้องเด้อ